สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เรามาที่จอร์จหลังจาก George Street แล้วตอนนี้เรามาที่ Gay Street นะคะ มองเห็นข้างหลังแอปเปิลไหมคะ นี่เป็นเส้นนี้เรียกว่า Gay Street นะคะ มีตึกเห็นไหมคะ มองเห็นข้างล่างเลย เราจะไปมีต้นไม้วงกลมไม่รู้เขาเรียกอะไรแอปเปิลมาอยู่นานแต่ไม่รู้จักเหมือนกัน มันเป็นต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้ค่ะ ถ้าทุกคนเคยมาก็จะรู้นะคะ ถ้ามาไม่ถึงตรงนี้ก็แสดงว่ามาไม่ถึงเมืองบาธนะคะ เราจะดูกันไปเรื่อยๆค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ เจออีกแล้ว เจอตู้ไปรษณีย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เจอสีแดงเหมือนกัน แต่วันนี้เป็นรูปทรงกลมค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของอังกฤษนะคะ ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แล้วนี่แถวย่านนี้นะคะ เป็นตึกวงกลมค่ะ วงกลมนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เห็นข้างหลังแอปเปิลนะคะ ต้องเดินข้ามถนนไปนิดนึงค่ะ ย่านนี้แพงมากเหมือนกันค่ะ ราคาบ้านแถวนี้ เพราะแอปเปิลเคยไปทำบ้านของคนที่อยู่แถวนี้ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ว่าเขาทำกันยังไง เป็นตึกครึ่งวงกลมค่ะ ช้าๆนิดนึงนะคะ จะได้เห็นว่าสวยขนาดไหน เห็นไหมคะ เขาเอาเหมือนว่าเอาตึกมาต่อกันค่ะ เป็นรูปวงกลมของที่นี่ แล้วก็จะมีสวนหย่อมตรงกลางนะคะ มันสวยมากค่ะ นี่เป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเมืองบาธนะคะ ถ้าใครมาเมืองบาธแล้วมาไม่ถ่ายรูปตรงนี้หรือมาไม่ถึงตรงนี้ ก็หมายความว่ามาไม่ถึงเมืองบาธค่ะ เห็นไหมคะแอปเปิลให้ดูนะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆค่ะ 5 ต้นค่ะ ไม่ใช่ 4 ต้นแอปเปิลบอกผิดเมื่อกี้เห็นไหมคะ ข้างหลังแอปเปิลตอนนี้เขายังไม่มีใบนะคะ เขาจะแตกเหมือนกิ่งๆค่ะ ไม่ได้ตายนะคะ ต้นไม้ เดี๋ยวสปริงแล้วเขาก็จะเริ่มปริออกมาเป็นช่อเล็กๆ ดอกเล็กๆของเขาอะค่ะ แต่ตอนนี้เหมือนว่าเขานอนหลับอะค่ะ เขานอนหลับแล้วก็ยืนต้นสง่าผ่าเผยนะคะ เป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเมืองบาธของเราค่ะแอปเปิลอยากให้ทุกคนเห็นค่ะ นี่แหละค่ะทำไมเมืองบาธถึงมีเสน่ห์มากมาย มัดใจคนหลายคนที่เคยมาแล้วเราก็อยากมาอีก แล้วมันจะมีเขาปลูกไว้ค่ะ เป็นดอกไม้นะคะ เราจะให้ดูด้วยมันสวยมากค่ะ บ้านเราจะเรียกว่าดอกใบบัวบกใช่ไหมคะ ดอกเล็กๆ ที่นี่เขามีเยอะมากค่ะ มีดอกหลายสีด้วย แต่ที่แอปเปิลเห็นวันนี้เขามีสีเหลือง สีม่วง สีขาวค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนะคะ เขาจะทำสวนหย่อมไว้ตรงกลางพอดีเลยค่ะ เราจะมองเห็นกัน อันนี้เป็นสีม่วงค่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ อันนี้เป็นสีม่วง เห็นไหม เขาก็ขึ้นอยู่เนี่ยแหละถึงฤดูเขามาเขาก็จะขึ้นเห็นไหมคะ สวยงาม นี่แหละค่ะ เป็นเสน่ห์ของเมืองบาธที่ทุกคนอยากมาเห็น นี่เป็นแค่เริ่มต้นของสปริงแค่นั้นค่ะ ถ้าซัมเมอร์มาจริงๆ เขาจะสวยมาก เขาจะทำเตรียมสำหรับนักท่องเที่ยวที่ว่ามาเห็นแล้วทุกคนต้องรักเมืองบาธอะค่ะ เพราะว่าแอปเปิลอยู่ที่นี่นาน อันนี้ก็จะมีสีเหลืองนิดนึงนะคะ ให้เห็นนะคะ ว่าดอกใบบัวบก หรือเราไม่แน่ใจ เพราะว่าภาษาไทย บ้านเราอาจจะมีด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าตอนนี้พัฒนาไปมาก แต่ที่นี่เขาขึ้น เขาปลูกไว้ค่ะ ปีต่อปีแล้วก็มันขึ้นเองนะคะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ ตึกข้างหลังแอปเปิลจะสวยมากค่ะ แล้วเราก็จะเดินไปอีกที่หนึ่ง ย่านนี้ สวยๆนะคะ ถ้าคนเคยมาเมืองบาธแล้วก็จะรู้เลยค่ะว่าที่แอปเปิลอยู่เป็นแถวไหน ให้ดูตึกสวยๆนะคะ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเลย เขาอยู่ที่นี่แหละค่ะ อยู่มานานแล้วต้นไม้ต้นนี้ <laughs> ตั้งแต่มาก็เห็นเขาอยู่ที่นี่แล้ว นี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ว่าเราจำไว้ว่าสัญลักษณ์ของเมืองบาธทำให้ทุกคนมีความสุข บางครั้งเขาก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งที่นี่นะคะ ตอนซัมเมอร์ค่ะ เพราะว่าแถวนี้สวยมาก แล้วเป็นย่านที่ว่า เป็นคนที่จะมาอยู่ที่นี่ค่ะ เขาต้องมีตังค์ค่ะ เพราะว่ามันแพงมากเหมือนกันอีก เมืองบาธจะมีอะไรบ้านอย่างนี้ที่อยู่อย่างนี้แพงๆทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะ เราจะเดินไปตรงโน้นกัน เดี๋ยววันนี้พาทัวร์ไปเยอะๆหน่อย ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ แล้วก็ช่วยกันติดตาม Apple จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป นี่แหละค่ะ คนที่อยู่คนเดียวอ่ะ บางทีเหงาไม่มีอะไรจะทำก็พยายามว่าหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามาทดแทนนะคะ เพื่อจะได้รู้สึกดีขึ้นแล้วก็มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ เขาจะทำเสาไฟ เสาไฟก็สวยเห็นไหมคะ เขาจะทำทุกอย่างสวยสำหรับให้เราดูเป็นนักท่องเที่ยวมาดูและเห็นความสวยงามที่นี่ค่ะ จะมืดไปนิดนึงไหมคะเนี่ย โอเค กลับมาละ เราจะเดินดูพากันไปดูนิดนึง สวยค่ะ แถวนี้ เราอยู่ที่นี่เราก็พลอยได้หน้าได้ตาไปด้วย <laughs> ว่าเราได้อยู่เมืองบาธนะ สวยงามมาก ชวนทุกคนมาเที่ยว ก็มีความสุขแล้วค่ะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับจิตใจอะค่ะ ถ้ามาแล้วเรามาเห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆ ความสวยงามของทุกที่ที่เราไป เราก็จะจำไว้ว่า เออ เราไปเห็นแล้วนะ แล้วก็เรารู้สึกดีมาก มีความสุขกับสิ่งที่เราเห็น และอันนี้ก็จะเป็นข้างหลังแอปเปิลนะคะ เป็นตึกที่จะออกไปหาสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเมืองบาธก็คือ Royal Castle ค่ะ เขาจะมี Victoria Park เป็น park ใหญ่มาก แล้วก็ติดกันก็เป็น Royal Castle เป็นตึกครึ่งวงกลมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดู อาจจะเป็นคลิปต่อจากอันนี้ เพราะว่าเราจะเดินไปนิดหน่อย แต่เราอยากให้ทุกคนเห็นว่าความสวยงามของที่นี่ยังอยู่ค่ะ นอกจากว่าโควิดมาทำให้ทุกคนหยุดนะคะ แต่เราไม่หยุดค่ะ เราจะเดินหน้าต่อไป เราจะให้ทุกคนเห็นว่าถึงเราจะโดนล็อกอยู่ที่นี่ แต่เราหาความสุขใส่ให้ตัวเองได้ค่ะ ด้วยการแบ่งปันค่ะ เหมือนเนี่ยทุกคนไม่กล้าออกมาแต่แอปเปิลออกมาแล้วก็มาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าคุณรักเมืองบาธก็มาเที่ยวกันค่ะ ไม่ต้องห่วง รักษาระยะห่างแล้วก็ใส่หน้ากากแค่นั้นค่ะ เราก็มาได้ ไม่ต้องห่วงว่าคนจะหยุดเราหรือทำอะไรเรานะคะ เราแค่ดูแลตัวเองแล้วก็คนข้างๆเรา ให้เขาปฏิบัติตามกฎที่เขากำหนด เราก็สามารถไปไหนได้ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ลองมากันดู แถวนี้ก็จะเป็นบ้านคนอยู่ซะส่วนมากนะคะ เราจะเดินไปกันนิดหน่อย อาจจะเป็นวิดีโออาจจะยาวเกินนะคะ แอปเปิลจะขอตัดคลิปไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็เราจะไปต่อกันที่ Royal Castle เป็นตึกครึ่งวงกลม แล้วก็เป็นสนามหญ้าสวยมากค่ะ โอเค เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย